ว่าฉันจะรักเธอได้อย่างไร เมื่อใจรู้ดีว่าดีไม่พอ
ฉันไม่แปลกใจเลย ทำไมใครต่อใครถึงได้พากันรักเธอนัก เพราะเธอเป็นคนดีอย่างนี้นี่เอง คนเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะเป็นได้ แต่ว่าดีเนี่ย ไม่เลือกที่จะเป็นคนดีเอง แล้วเธอล่ะดาว เธอจะไปนอร์เวย์เมื่อไหร่
เสร็จเรื่องนี้แล้วคุณพ่อกับคุณแม่ก็จะย้ายไปเลยค่ะ
เธอเจอแม่เธอแล้วอะ เธอไม่อยากอยู่เมืองไทยเหรอ
คุณแม่วลัยบอกว่าจะชวนแม่ดวงไปอยู่ด้วยกันที่เมืองนอกค่ะ
งั้นฉันก็ขอให้เธอโชคดีนะดาว
ค่ะ
ฉันคงจะไปอยู่นอร์เวย์กับพวกคุณไม่ได้หรอกค่ะ ฉันไม่ชินกับการที่จะไปอยู่ต่างบ้านต่างเมือง ฉันอยู่ทางเนี้ยก็สบายตัวสบายใจดีค่ะ อีกอย่างหนึ่งฉันก็อยากอยู่ทดแทนบุญคุณของด็อกเตอร์ท่าน ฝากดูแลดาวด้วยนะคะ
งั้นตามสบายใจของคุณแล้วกันนะคะ ส่วนหนูดาว คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
แค่เนี้ยฉันก็หมดห่วงแล้วล่ะค่ะ ดาว
แม่
หนูไปอยู่ทางโน้นน่ะ หนูตั้งใจเรียนนะลูก แล้วแม่จะรอดูความสำเร็จของหนูนะ
จ้ะแม่
อาน้องคะ นี่อาน้องจะปล่อยดาวไปจริงๆเหรอคะทำไมอาน้องไม่บอกดาวไปล่ะคะว่าอาน้องคิดยังไงกับดาวอ่ะ นี่จะปล่อยให้มันค้างคากันอยู่แบบนี้เหรอคะ
อาน้องกังวลเรื่องอะไรอยู่อีกครับ ตอนนี้น้องก็เป็นอิสระแล้วอะอาน้องไม่ต้องรับผิดชอบความรู้สึกของพี่วดีอีกแล้วนะครับ อาน้องครับ อาน้องทำตามใจตัวเองสักครั้งเถอะนะครับ
ฉันคิดว่า เขากำลังจะไปเรียน เขาก็ควรจะใส่ใจเรื่องเรียนมากกว่าเรื่องอะไรทั้งหมด ฉันไม่อยากทำให้เขาค่อยเขว
แล้วการที่น้องนิ่งเฉยอยู่แบบนี้น้องคิดว่ามันดีแล้วเหรอครับ บางทีน้องไม่คิดบ้างเหรอครับว่าดาวเขาจะรังวาวุ่นใจจนได้เป็นอันทำอะไรก็ได้นะครับน้อง อาน้องครับ อาน้องจะทรมานใจดาว แล้วก็ใจตัวเองไปถึงไหนกันครับ
แต่พี่ต้นเขาเป็นแค่พี่ที่หนูเคารพนับถือเท่านั้นเองนะคะ
แต่เท่าที่ฉันเห็นมันไม่ใช่ นี่แหละ คำสัญญาว่าจะรักษาเกียรติของตระกูลเทพบริรักษ์ ในขณะที่เธอยังเป็นเจ้าของแหวนอยู่
ยังไง หนูก็คงไม่มีค่าคู่ควรกับแหวนวงนี้ไปได้หรอกค่ะ หนูจะคืนมันให้กับคุณ ให้กับคนที่เหมาะสมกับคุณค่ะ
เรียบร้อยไหมจ๊ะ ลืมอะไรหรือเปล่า
ไม่ละค่ะ เดี๋ยวรอหนูดาวแกล่ำลาเพื่อนเสร็จแล้วก็ไปกันได้เลยค่ะ
ขนของขึ้นรถได้เลย
เดินทางดีๆนะดาว เราต้องติดต่อมาหาป้อมตลอดเลยนะรู้ไหม
จ้า พี่ปูคะ พี่ปูเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
นี่น้องดาวต้องขึ้นเครื่องในอีก3 ชั่วโมงใช่ไหมครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
น้องดาวรอก่อนได้ไหมครับอย่าเพิ่งไปเลย นะครับน้องดาว
ดาวรู้นะคะ ว่าพี่ปูจะให้ดาวรอใคร ดาวฝากให้คุณพงศกรหน่อยนะคะ
ไม่ครับพี่ไม่รับฝาก น้องดาวต้องเอาไปให้เขาเอง
แต่เขาไม่มาหรอกค่ะ ดาวรู้
เธอรู้ได้ยังไง
น้อง
ขอโทษนะคะ ที่หนูไม่ได้คืนคุณตั้งนานแล้ว
ฉันมาอวยพรเธอ ขอให้เธอเดินทางปลอดภัย ขอให้เธอมุ่งมั่นในเรื่องการเรียน ขอให้เธอประสบความสำเร็จทุกอย่างในชีวิต ฉันไม่มีของขวัญอะไรจะให้เธอในวันอำลา แต่ฉันมีสิ่งนี้จะให้เธอ เธอเต็มใจจะสวมมันหรือเปล่า ที่ผ่านมาเนี่ย เธอทำให้ฉันเห็นแล้ว ว่าเธอเป็นหงส์โดยเนื้อแท้ ความดีงามของเธอเนี่ย มีคุณค่ามากพอที่จะสวมแหวนวงนี้ ฉันรักเธอนะดาว ฉันรักเธอ
หนู
ฉันขอมั่นเธอไว้ก่อนนะดาว ไว้เธอเรียนจบกลับมาเมื่อไหร่ ฉันจะขอเธอแต่งงาน ฉันสัญญา
หนูก็ขอสัญญา ว่าหนูจะทำตัวให้ดีพอกับแหวนวงนี้ และหนูจะมีแต่คุณคนเดียวตลอดไปค่ะ
ว่าฉันจะรักเธอได้อย่างไร เมื่อใจรู้ดีว่าดีไม่พอ ไม่อาจขอแม้เพียงให้เธอสนใจ